สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของโด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel นะครับ วันนี้ยังคงมีเรื่องราวดีๆมาฝากกัน แล้วนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงด้วยนะครับ เรื่องราวของการรับมือกับความผิดหวังเนี่ยมันเป็นยังไงครับ เพราะทุกคนต้องเคยผิดหวังนะ ไม่ว่าผมหรือว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าอยากจะให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับ กด Subscribe ตามมาจะกราบขอบพระคุณมากจริงๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับหลายๆคนที่มาเติมกำลังใจให้กันด้วยกันกด Subscribe นะครับ วันนี้ผมนำเรื่องราวที่เชื่อว่าจะถูกใจทุกคน มากๆ เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยเคยผิดหวังนะ จริงๆแล้วบางคนก็บอกว่า เราเนี่ยเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวง่ายนะ แล้วเราจะรับมือกับอารมณ์ของตัวเองยังไงดีนะครับ เราเนี่ยอยากจะหาวิธีการลดความกดดันในตัวเอง เพราะว่าคนรอบข้างเนี่ยเขาก็คาดหวังกับเราเหลือเกินนะ เราจะมีทักษะการจัดการอารมณ์ให้สมดุลยังไงดีนะ เราจะทำยังไงดีให้เปลี่ยนตัวเองให้ทันกับโลกที่หมุนไป นะ เราจะก้าวข้ามผ่านเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกท้อแท้ท้อถอยยังไงดี เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมาก แล้วก็เชื่อว่า ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งที่เราสามารถจะนำไป ใช้รับมือกับความผิดหวังได้ เพราะว่าความผิดหวังนี่เป็นสิ่งที่ใครๆก็ไม่ต้องการพบเจอใช่ไหมครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเจอ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ไม่ช่วงวัยใดวัยหนึ่ง วันใดวันหนึ่งนะครับ เพราะว่าการรับมือกับความผิดหวังเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ยากนะฮะ เมื่อเรารู้สึกผิดหวังมันก็ยากที่จะทำใจยอมรับอะเพราะว่า ความผิดหวังมันมา ตามมา จากความคาดหวัง อะไรที่เราคาดหวังมาก พอมันไม่เป็นอย่างนั้นเราก็จะผิดหวังมากครับ อันเนี้ย วันนี้ต้องมีฉบับตึงมากเลยนะฮะ แนวทางที่จะ รับมือกับความผิดหวังเนี่ยนะ ฉบับตึงมากนี่เป็นยังไงครับ ก็คือเป็นแนวทางที่นำไปใช้ได้แบบว่า โดนๆเลยนะครับ มีนักจิตวิทยาครับ เขาได้บอกว่า ถ้าเราอยากจะรับมือกับความผิดหวังนะครับ เราต้องรู้สึกตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่า ไม่ใช่พอผิดหวังแล้วก็ไปลดไปด้อยค่าตัวเอง ลดคุณค่าของตัวเอง อันเนี้ยเสร็จเลยนะฮะ เสร็จซาตานเลยที่มันต้องการให้เราเนี่ยชอกช้ำระกำใจ มันต้องการให้เราเนี่ยย่ำแย่นะฮะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ จะเรียกว่าเป็นพูดผีปีศาจซาตานก็แล้วแต่แต่ละคนตามความเชื่อนะ มันจ้องเราอยู่นะครับ ทางพุทธเขาก็บอกว่าเป็นเจ้าเวรในกรรมอะไรเงี้ย อยากเห็นเราเศร้าอ่ะ แล้วเราจะไปตกหลุมพรางนั้นทำไมครับ เพราะความผิดหวังมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันจะอยู่ในระยะหนึ่งแค่นั้นเอง ดังนั้นนะเรื่องนี้นะครับ ถ้าเราลดคุณค่าตัวเองหรือไปด้อยค่าตัวเองเราก็จะเกิดความสูญเสียความเชื่อมั่นความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ส่งผลไปถึงความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างด้วยคราวนี้ก็ผ่านเลยนะฮะ หลายคนก็ปิดกั้นตัวเอง ออกจากสังคมเลยนะฮะ หรือยุคปัจจุบันนี้ก็ชอบเรียกว่า กลายเป็นโรคซึมเศร้า อย่างนี้ไม่ดีนะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นความวิตกกังวลซึมเศร้าไบโพล่าอารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับโรคย้ำคิดย้ำทำ ดังนั้นเรื่องนี้เราต้องหาทางรับมือกับมัน แล้วยังไงเดี๋ยวผมก็จะมานำเสนอ ในตอนต่อๆไปนะครับแต่เอาเป็นว่าถ้าเสียใจผิดหวัง เป็นได้ไหมได้แต่ อย่าซ้ำเติมตัวเองนี่คือสิ่งที่ครูอาจารย์ผู้รู้นักปราชญ์ท่านให้แนวทางเอาไว้นะครับ เพราะว่าความผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดา แต่อยู่ที่ mindset ต่างหากครับสำหรับผมแล้ว mind แปลว่าจิตใจ set แปลว่าตั้งเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราตั้งใจ นี่แปลง่ายๆแบบของผมนะฮะ ถ้าเราตั้ง mindset ตั้งใจของเราในแนวทางที่จะแบบยังไงฉันก็ผ่านพ้นมันได้อยู่แล้วอ่ะแต่ถามว่าเสียใจมีไหมโอ้โหผมนี่ก็สมัยหนุ่มๆนี่ก็ ผิดหวังทีหนึ่งนี่ก็แบบว่าราบพนาศูนย์เลยนะคือตัวเองอ่ะ อ่อนระหวยโรยแรงหมดเรี่ยวหมดแรงหมดกระจิตกระใจจะทำงาน มันผ่านมาแล้วพอผ่านมาแล้วย้อนกลับไปก็ตลกก็สมเพชตัวเองไหมบางทีก็นึกสมเพชตัวเองเหมือนกันเนาะ แต่อย่างว่านะทุกคนก็ต้องผ่านช่วงเวลาตรงนั้นเป็นวัยรุ่นนะ มันก็อย่างนั้นนะเนาะ อ่ะเรามาดูว่าเราจะหาวิธีการที่จะรับมือแบบฉบับตึงมากยังไงนะกับความผิดหวังนะหนึ่งคือทบทวนความรู้สึก แล้วก็ให้รู้เท่าทันความคิดด้านลบด้วยนะเพราะว่า เวลาที่คนเราผิดหวังเนี่ยปฏิกิริยาของเราก็จะมีสองแบบ นะหนึ่งคือว่าหลายคนก็นิ่งอึ้งกิมกี่ไปเลย ช็อกหนักมากกับร้องไห้หนักมากช็อกหนักมากนะ ตีโพยตีพาย บางคนก็มีอย่างนี้ด้วยนะ สองแบบไงบางคนก็นิ่งเงียบไปเลย บางคนก็ตีโพยไปโอ้โหเอะอะมาเทิงใหญ่เลยนะโวยวาย ออกฤทธิ์ออกเดช ด้วยความผิดหวังนะ แต่ไม่ว่าเราจะมีปฏิกิริยาอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ในสมองของเราในหัวของเรานี่นะครับครูอาจารย์บอกว่าให้ประมวลผล ให้ดีอย่าไปประมวลผลทางลบในทุกสิ่งทุกอย่างเช่น ฉันมันไม่ดี ฉันมันแย่แล้วทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องสักอย่างหนึ่งไม่มีใครอยากคบฉันหรอกไม่มีใครอยากจะมาติดต่อพูดคุยกับฉันไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนฉัน โลกเนี่ยมันไม่ยุติธรรมเลย แต่มีอย่างนี้ตามมานะฮะในการประมวลผล การทบทวนความรู้สึกและรู้เท่าทันความคิดทางด้านลบจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ ครูอาจารย์ท่านบอกไว้นะครับเพราะว่า ถ้าประมวลผลทางลบ mindset ไปทางลบซะแล้ว เดี๋ยวพฤติกรรมทางลบจะออกมา อีกมากมาย นะแล้วเราจะเสียใจเลยนะฮะพอทำไปแล้วจากการที่ผิดหวังเนี่ยรับมือไม่ทันนะ มาดูต่อมาสิ ท่านบอกว่าให้กลับมาสู่ safe zone นะ safe zone เป็นยังไงครับนะเป็นพื้นที่ที่ รู้สึกปลอดภัยไหม รู้สึกดีกลับมาได้ยังไงครับเพราะจริงๆแล้วความผิดหวังทำให้เราเจ็บปวดใจเนาะ อารมณ์ความรู้สึกก็แปรปรวนเนาะ ดังนั้นเราต้องพาจิตใจของเราเนี่ยนะครับ นะ พาจิตใจของเรา กลับไปพักที่ safe zone พื้นที่นั้นของเรานะครับ ก็ อาจจะเป็นสถานที่ใดสถานที่หนึ่งก็แล้วแต่นะครับแต่ต้องพาตัวเองไป อยู่กับสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น เช่นบางคนชอบเลี้ยงสัตว์ เจ้าแมวเหมียวก็ไปอยู่กับแมวเหมียวเจ้าตูบก็ไปเล่นกับเจ้าตูบที่บ้านนะครับ พากันไปกินของอร่อยๆกับ เพื่อนหรือกับสมาชิกในครอบครัว อยู่กับใครก็ได้ที่เรารู้สึกสบายใจ ใครมีแฟนก็อาจจะอยู่กับแฟนถ้าเกิดว่าไม่ได้ผิดหวังจากแฟนนะครับ หรือคู่สามีภรรยาได้หมดพี่น้องพ่อแม่กับลูกปู่ย่าตายายแล้วแต่เลยนะเจ้านายกับลูกน้องได้หมดครูอาจารย์กับลูกศิษย์ อาจจะกลับไปเล่าความทุกข์ความผิดหวัง ความร้าวรานใจ ให้คนที่บ้านเราฟังก็ได้นะครับ โทรหาเพื่อนสนิทไลน์คุยกันแล้วแต่ครับจะทำอะไรก็ได้ที่มันเป็น safe zone นะครับ ต้องพาตัวเราเองเนี่ย ไปหาที่ที่จะทำให้เราสบายใจขึ้นนั่นเอง safe zone อันนี้นะครับ และต่อไปก็คือต้องมองหาเหตุและผล ที่นำมาสู่ความผิดหวังนะครับว่า ทำไมเราต้องผิดหวังด้วยมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับคือต้องรู้เท่าทันความรู้สึกของตัวเองและรู้เท่าทัน เหตุและผลจริงๆแต่หลังจากพักกายพักใจไปแล้วนะครับ พอเรารู้ว่าเหตุมันเป็นเพราะอะไรที่มันทำให้เกิดผลอย่างนั้นคือทำให้เราต้องผิดหวังเนี่ย เราจะได้กลับมาใช้สติปัญญา นะฮะแล้วก็พิจารณาที่จะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไข เพราะว่าไม่มีใครทำถูกทุกสิ่งทุกอย่างนะคนเราก็มีพลาดกันได้ แต่ถ้าเราอยากจะ กลับมา ใจดีดังเดิมนะ ก็ต้องหาเหตุและผล ให้ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ เราต้องผิดหวังนี้หวังมากเกินไปหรือเปล่าหวังในสิ่งที่มันสูงเกินไปหรือเปล่า มันเยอะไปไหมมันโอ้โห ไม่น่าจะแบบว่า หวังขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะอาจจะมีหลายตำราหลายสกูลนะครับที่บอกว่าต้องคิดใหญ่ไว้ก่อน ก็แล้วแต่นะอันนี้ แล้วแต่ว่าท่านจะประยุกต์ใช้ สูตรไหนแบบจำลองไหนสครูไหน ของสูตรของใครนะฮะที่จะเข้ากับตัวเราให้มากที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีผู้ที่นำเสนอแนวทางเหล่านี้หลายคนผมก็เป็นอีกช่องหนึ่งอีก channel หนึ่งนะฮะที่นำเสนอเรื่องราวเหล่านี้แค่นั้นเองครับ อย่าลืมด้วยนะไปเสริม จุดแข็งของเราที่มีและลดจุดอ่อนที่จะช่วยทำให้รับมือกับความผิดหวังได้ดีมากขึ้นครับ เพราะว่าถ้าเราจะกลับไปต่อสู้กับชีวิตใหม่นะเพื่อไม่ให้เกิดความผิดหวังอีก เราก็ต้องไปดูจุดแข็งของเราเนาะ ซึ่ง บางทีเราลืมนะว่าจุดแข็งจริงๆแล้วเราเป็นคนที่ เข้ากับคนได้ดีคนรู้สึกว่าพูดคุยกับเราแล้วสบายใจ นะไปลดจุดอ่อนจุดอ่อนอาจจะเป็นเรื่องราวที่เราหูเบา เชื่อคนง่ายไป อะไรเงี้ยหรือ รับปากไปซะทุกอย่าง ใครบอกอะไรก็รับปากไปทุกอย่างสุดท้ายแล้ว เรากลายเป็นเครียดเป็นกลุ้มเองนะแล้วพอเราทำไม่สำเร็จ คนเขาก็ต่อว่าเอาคราวนี้เราก็ผิดหวังเลยว่าทำไมทำกับเราอย่างนี้เนี่ยมันมีจุดอ่อนของเราอยู่นี่ผมยกตัวอย่างเป็นต้นนะที่สดๆตรงนี้ว่า ต้องเสริมจุดแข็งแล้วก็ลดจุดอ่อน อะไรแข็งก็เสริมเข้าไปอีกนะให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมเชื่อว่า จะทำให้เราทุกคนเนี่ย ใช้ชีวิตอยู่ ในสังคมทุกวันนี้ซึ่งเขาบอกว่าสังคมทุกวันนี้มันอยู่ยากนะฮะ ดังนั้นนะครับความผิดหวังที่จะถาโถมเข้ามาในชีวิตเราในทุกๆวันเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ ดังนั้นเราก็ต้องเตรียมหาเครื่องมือแนวทางในการจะรับมือนี่คือแบบฉบับแบบตึงมากเลยนะที่โด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel เรานำมาเสนอกัน นะอย่าลืมนะครับเราจะให้กำลังใจทีมงานของเรากด Subscribe จะขอบคุณมากๆจริงๆครับเราพบกันครั้งใหม่เรื่องราวดีๆที่จะนำไปใช้ได้ประโยชน์จริงๆในชีวิตจริงของทุกๆคนขอบคุณมากแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ